ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรา จะมาสอนแต่งรูปรถกันนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็เข้าแอป Lightroom แล้วก็ เลือกรูปภาพที่ต้องการจะ แต่งมาเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ แสงนะครับ ก็กดเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกความสว่างของแสงนะครับ ชอบสว่างมากหรือสว่างน้อย ก็ตามใจชอบนะครับ แล้วก็คอนทราสต์นะครับผม ชอบแบบไหน ของผมจะใช้ไป เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ ประมาณ 39 ต่อไปไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ผมนี่เอาลงให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ดูเงานิดนึงครับว่า มันมืดมากมืดน้อยผมจะเอาขึ้นไปทางขวาหน่อยนะครับ และสีขาวกับสีดำนะครับ ก็แล้วแต่ชอบเลย ผมจะประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ปรับแสงเสร็จ ต่อไปมาเล่นกันที่สีนะครับ ผมจะเอาความสดของสีไปทางขวาหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณ 19 แล้วก็เอาความอิ่มขึ้นด้วยนะครับ ประมาณ 14 ก็ได้ประมาณนี้นะครับ สีเสร็จต่อไปเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ผมจะเอาพื้นผิวไปทางขวานะครับ ผมก็เลือกพื้นผิวเลื่อนไปทางขวา ประมาณ 14 ครับ แล้วก็ความคมชัด 12 ลบหมอกควันประมาณ 13 ครับ แล้วก็ ขอบนะครับ ขอบขาวขอบดำนะครับ ผมจะเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ เพื่อให้รถดูเด่นขึ้นมา ก็ เท่านี้นะครับ ประมาณนี้ รูปภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้รูปแต่งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ดูรูปเก่านะครับ รูปเก่ากับรูปแต่งเสร็จ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนการบันทึกก็ นะครับ จะสอนบันทึกด้วยนะครับ กดที่ปุ่ม นะครับ ปุ่มบนขวาครับ แล้วกดบันทึกครับ ก็เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ